สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะมาพบกับพี่พิมพ์
สวัสดีค่ะ และพี่แก้วในรายการวิทยาศาสตร์ง่ายนิดเดียว
วันนี้นะคะเราจะนำน้ำกับน้ำมันเนี่ยมาแต่งแต้มสีสันจนเกิดให้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจได้ยังไง เราไปรับชมกันเลยค่ะ
วันนี้พี่แก้วและพี่พิมพ์จะนำของเหลวสองชนิดที่ไม่สามารถเข้ากันได้อย่างน้ำกับน้ำมัน มาทำการทดลองสนุกๆให้น้องๆไปทำตามกันที่บ้านกันค่ะ
สิ่งที่น้องๆต้องเตรียมนะคะ มีอะไรบ้างและขั้นตอนเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีแก้วน้ำ น้ำมันพืช น้ำเปล่า สีผสมอาหาร และก็ยาเม็ดฟู่ค่ะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือโทรศัพท์มือถือสำหรับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ส่องไฟค่ะ
ก่อนอื่นเราก็เทน้ำลงไปในแก้วประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วค่ะ แค่นี้เลย
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทน้ำมันพืชลงไปนะคะ เกือบเต็มขวดแก้วเลยค่ะ นี่ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ให้น้ำมันหกออกมานะคะ น้องๆ โอเคค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำสีผสมอาหารนะคะใส่ไปในขวดแก้วค่ะ
อันนี้พี่แก้วผสมสีผสมอาหารกับน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รอให้สีผสมอาหารนะคะ ลงไปถึงก้นแก้วค่ะ
นี่จะทำให้สีสวยขึ้นใช่ไหมคะพี่แก้ว
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เลือกมาเป็นสีแดงเนาะ
โอ้ โอ้ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเตรียมเม็ดฟูนะคะ อันนี้เราใช้เป็นครึ่งเม็ดพอนะคะ เพราะว่าขวดมันค่อนข้างแบบจะไม่ใหญ่มากเนาะ ฟึบ
ลงไปเลย
จะฟูไหม จะฟูไหมคะน้องๆ
ว้าว
เอออันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ
เริ่มมีฟองขึ้นมาแล้วนะคะ
เอาละ เอาละ โอ้โห น่าทึ่งค่ะพี่แก้ว
ใช่ค่ะ
แต่มันจะมีน่าทึ่งกว่านี้อีกค่ะพี่แก้ว
ใช่
หนึ่ง สองสาม
สองสาม
ว้าว มันจะทำให้เห็นสีชัดขึ้นนะคะ แสงไฟ
ใช่ค่ะ สีสวยมากๆเลยค่ะ
อ่ากะปริมาณส่วนผสมดีๆนะคะ ไม่งั้นมันจะฟู่ออกมาเนาะ
ใช่ค่ะ
จากการทดลองนะคะ น้องๆจะเห็นว่าน้ำกับน้ำมันจะแยกชั้นกันอยู่ ซึ่งน้ำมันมีความหนาแน่นต่ำกว่าน้ำเปล่า ทำให้เบากว่า และลอยตัวขึ้นมาเหนือน้ำ การที่น้ำและน้ำมันไม่สามารถผสมกันได้ ก็เป็นเพราะแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลของน้ำและน้ำมันที่ต่างกันค่ะ แรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลของน้ำมันมีระยะห่างและใหญ่กว่าน้ำ จึงไม่สามารถผสมกันได้นั่นเอง และการที่ของเหลวสองชนิดจะสามารถผสมกลมกลืนเข้าหากันเป็นสารผสมกันได้นั้น ของเหลวสองชนิดต้องมีคุณสมบัติเหมือนๆกันค่ะ อย่างเช่นน้ำและสีผสมอาหารในการทดลองนั่นเองค่ะ
และเมื่อเราใส่ยาเม็ดฟู่ลงไปในแก้ว ก็จะเกิดการละลายน้ำ และทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราเห็นเป็นฟองอากาศ ดันให้น้ำสีจากด้านล่างก้นแก้ว ลอยตัวเป็นหยดน้ำสีสีขึ้นไปด้านบน จนเมื่อลอยตัวขึ้นไปบนผิวด้านบนสุด ฟองอากาศก็จะแตกออก หยดน้ำสีก็จะตกลงด้านล่าง ด้วยความหนาแน่นของน้ำที่มากกว่าน้ำมัน เราจึงเห็นว่าของเหลวสีสวยๆในขวด มีการเคลื่อนที่ไปมา จนกระทั่งหมดปฏิกิริยาของเม็ดฟู่นั่นเองค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองลาวาแลมป์ลาวาจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ จากการทดลองที่น่าทึ่งนี้ น้องๆ คงจะได้เรียนรู้กับความหนาแน่นของของเหลวที่ต่างกันค่ะ
หวังว่าน้องๆจะได้รับความสนุกแล้วก็ความรู้กับกิจกรรมนี้นะคะสำหรับวันนี้พี่แก้วกับพี่พิมพ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการ STKC Club ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าหากน้องๆชอบคลิปนี้ และเพื่อจะไม่พลาดข่าวสาร
ความรู้และความสนุกก่อนใคร
และความสนุกก่อนใคร
อย่าลืมกดติดตามช่องทางโซเชียลมีเดีย เอส
เอสทีเคซีและ
ทีเค ซีและ Macy Thailand ด้วยนะคะ
เม ซี่ไทยแลนด์ด้วยนะคะ